สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หน่องก็มีไอเดียนะคะดีๆนะคะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะหน่อง ทำวัสดุเหลือใช้นะคะ วัสดุที่ใครหลายคนต้องนำไปทิ้งนะคะไม่ได้เก็บเอาไว้นะคะ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะวันนี้นะคะหน่องใช้ถาดไข่นะคะ ทำ ชุดรับแขกแบบลอยตัวนะคะแบบนี้นะคะ เคลื่อนย้ายได้นะคะเก้าอี้นั่งได้จริงนะคะ นั่งได้จริงนะคะรับน้ำหนักได้จริงค่ะเนื่องจากว่าถาดไข่เขาเป็นกระดาษอัดนะคะแล้วก็มีความแน่นนะคะ ไม่ แตกหักได้นะไม่แตกหักนะคะมันจะนุ่มด้วยนะคะนั่งไปแล้วนะคะ ตัวโต๊ะนะคะเราจะปรับ สูงต่ำได้ตามต้องการเก้าอี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่เซตนี้หน่องจะทำแบบ นั่งแค่งอขาระดับเข่านะคะ ก็จะเป็นเซตที่ ภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วถาดไข่เนี่ยเราอยากจะทิ้งนะคะอยากจะทิ้งนะคะไม่อยากเก็บ แต่ด้วยความที่แบบ เรามองว่ามันมีคุณค่าในตัวมันเป็นกระดาษอัดนะ ก็ไม่ทิ้งอะเก็บเอาไว้จนแบบ วันหนึ่งก็สามารถที่จะเอามาทำ เป็น โต๊ะเป็นเก้าอี้ได้นะคะถ้าหน่องมีเยอะๆหน่องอาจจะทำเป็นเก้าอี้โต๊ะสูงๆนะคะอันนี้ก็นั่งได้จริงนะคะเดี๋ยวหน่องจะลงวิดีโอไว้ให้นะคะวิธีการทำง่ายๆไม่ยากนะคะเผื่อใครอยากจะมี เขาเรียกว่า มี ที่นั่งพักสบายๆหลังบ้านแบบว่าทำนู่นทำนี่กระจุกกระจิกนะคะก็เรียกว่าทำได้ไม่ยากนะคะส่วนตัวแผ่นไม้นี่นะคะหน่องก็นำมาจากแผ่นไม้เหลือใช้นะคะก็คือแผ่นไม้ที่ อยู่ในโรงไม้หลังบ้านนะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วจริงๆอยากจะพ่นสีนะแต่ก็ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะไหมนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะก็วันนี้ก็แชร์ไอเดียกันแค่นี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวมีไอเดียดีๆอะไรก็จะมาแวะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ